กเปาเทียนเ้กรเบาเียใส่สวนน่อนี่กเบาเนาะมีแกงอุปกรณ์ประกอนะมีมีอย่างนี้ยรบนยังไขี้ขี้้าาขี้เนาะมีกรยอนมังเอเนาะมีกะยำยำจัมเบอเนาะลงมืสับเนาะของพี่เนาะเริ่มเริ่มโดยก้านเนาะทั้มแจวนะเอามือต้าได้เลยครับไพ่กระด้างไปโน่นเลยพี่น้องฝนตก อยากเพชรพี่นอ่องใส่ลายบ่ใส่ก็ดีนะ,นนะใส่น,นะใส่ต้องกินเพชรเลยพี่นอ้องใส่นี่เนาะใส่เทียมไข่เน,นาะเดี๋ยวอ่ะหนังเลยพี่นอ้องนี่พี่นอ้องสัง่งเทียมเนาะเทียมก็พี่น่องแกก็ไม่ไดนี่งกับสิ้นโมูนี่นนลนะนลนแล้วก็มีพักนี่ ยดมออนาไทยกนหยังยอดยอดยอดปักทองก่อนไนบอกปกทองปากทองเขียนเขี้ยงมาให้มาหน้าพี่น้องเลยเสร็ญหามันมาเนี่ยเอามานี่ตัมคังก่อนป๊ปากัน <chore> ะ <cía> บ้านที่หนึ่งพี่หนอกใส่น้ำพี่น้องเอาป่ะพอแล้วเนาะใส่ประมาณนี้ลพี่น้องเพราะว่ากินกินกันสองคนพี่น้องวิธีใส่ครับประมาณนี้พี่น้องเข็ดขึ้นในนังเลยพี่น้องมือนี้อยากใส่สวิตขึ้นในนังมือนนี่จะไปใส่สวิตในปลาในดงพี่น้องมือนี้นี่นะนี่เลยเห็ดเห็นในนังลายเลย อยากเห็ดก็เห็ดเลยพี่้องมันแกะเอาตงแกะออกก่อนเนาะมันมีคน,นเนาะใส่เ่่ใส่ใสเกลือป่ะใส่มเมใ่หรือพร้อมใส่พร้ขวดเลยต่ำอะไรมเแ็กๆก็ว่าสิขวดแล้วพว ได้ตัดสินใจไปเก็บยอดอึมาต้มเนาะสําเร็จแล้วได้นี่ถาเนาะคันนึงจิน้อยแล้วทําแจยวได้พี่น้องอุปกรณ์เครื่องไสนี่พี่น้องครัมีเท่านี้แหละปลาแกะแกะย่างอกู่กันนาจะแกะออกคนมันเนาะพี่น้ะเพราะว่ามีมีพนอย่างนี้ ลิ้ำปลากินอาหารปลาเพี้อยู่ให้อยู่ส่วนพี่น้องมีหน้บบนาเด้พี่น้องพี่เดวนโอนควันละเหงาไ เบิ kinetic, Mark, them them. So ้งเลยกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องติดตามนะเด็กเขาเบิ้งแล้วนะสภาพพี่น้องไปเที่ยวเพื่ะภูเขาพ่อภูเขาพี่น้องพาพี่น้องไปเบิ้งเนี่ยประหลาดเนาะคือภูเขาเนาะภูเขาโปรสีแดงขาวดำมิบิสพี่น้องเนี่ยประหลาด เคยเห็นบอกปู่เขาเป็นชีวิตประจำ้ันประจำวันเขาเขานะพี่น้องนี่เราคิดอยากให้พี่น้องเบิงเนาะนกินเ็ดแบบนี้เนาะกินง่ายยู่ง่ายเนาะแบบธรรมศาสตร์ยู่น้ำไหน้ำหน้าเนาะ ง่งางกงงกงยกินผนักีพี่น้องดอกมันเถอเก็บมาซ้ำดอกเลยเก็บมาเป็นลายเยาวพ่น้อายานพ่นตกพี่น้องเด็ดออกตึ้งๆเลยแับไไนี้เอาไปเลยเนาะ มันเอ้ยเห็ดเพื่อพี่น้องเนาะเห็ดลายลายเพื่อพี่น้องเนาะมากินน้ำกันพี่น้องวันนี้กะปดแล้วเนาะผักกะเปื่อยแล้วนี่กะใส่แดงเนาะนี่เนาะแดงเนาะประมาณเนาะพี่น้องเนาะเอามันแดงก่อนสำเนินเนาะน่ นี่เนาะพี่น้องแดกสุดเด็ดสองใส่สองบวงเนาะพี่น้องอขวนไฟเดี่จังเลยบาวันเพลสนะพี่น้องมือนี้บาวันเพื่แต่กินให้กินเนาะกลของเลยลงมือเป็นมือกล่องเนาะนี่เกลือเนาะพี่หน่องเนาะโอ้ยเนี่ยจังเลยเกลือเลยมาสำเนียงเนาะพี่น้อง สีมือสีมือต่ง <Blaze S 1> นวลพี่น้องบาใส่แบบพอดีเลยเนาะนี่สัมเนี่ยพี่น้องดีเลยแซ่บข้าวอินไข่ปูไรเน่พี่น้องวนวานนิดน้อยพี่น้องโอ้เราคือบอกเนาะนี่พี่น้องโอ้หัวสินมูใส่ลายยางพี่น้องข้าวมีโอ้ครบเลยมือนีั แซ่บแน่นอนพี่น้องเดี๋ยวนี้ไหนวะแน่นอนแน่นอน,น,น,อนโอ้ลืมพี่น้องลืมใส่คิงนี่ใส่น้ำรังกระแซ่บคือเก่าพี่น้องมือนี่เนื้อได้กระแซ่บแน่นอนมนือนี่มาเออมามือนี้ก็สั้นไวเนาะประมาณนี้พี่น้อง,องหลังจากหลังจากที่มันสุกแล้วเราจะเอามีเอามีใส่เนาะ อ,เนนอนะเสบายดีพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดเมนูเนาะเฮาสิเฮ็ดตามขั้นตอนเนาะมื้อนี้ก็ใส่บักพริกลงไปเนาะในแกงซีนหมูเนาะใส่บักพริกก่อนเนาะใส่บักพริกแล้วเนาะใส่ผักเนาะมืนน้อนี้นี่คือผักเนาะเห็นเนาะเนาะใส่ผักลงไป เลยเนาะนี่คือปลาบ,บกึกอเนาะใส่ลงไปใส่ผักแล้วเนาะเนอง,นองเราคือเสียวบ่วงคนๆเนาะเมื่อนี้เราจะเอามาคลิกลงก้อนเนะผักบื้งพี่เนาะนี่ตำเจียวมาแล้วเนาะ นพี่นองเห็นมั้ยบาวันพ่นเด็ดนานี่พี่นองบาวันพ่นเ็ดนาพี่นองเิ่นต้มหนอเนาะอุปกรณ์ก็ม่มีนพี่นองมีนี่นี่นางบีไนาโมพี่นองมีเนาะสท้ายเด้อพี่นองสท้ายเด้อมันีก ไซแล้วก็ได้กินเลยพี่น้องนี่บีเนาะนี่คางนี่คางนี่คนละคางพี่น้องบวมคนได้กินนะพี่น้องบวมดีๆเบิ่งดีๆบวมคนคนมันลงไปพี่น้องเบอร์วันพันเฮ็ดเนาะพี่น้องคือเสแซ่บพี่น้องมาหนีิพี่น้องมากินน้ำกันหนิพี่น้องพี่น้อง ตักเลยตักเลยมันนี่ใครเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเด็แจงเตือนจะด้มีกำลังใจคลิปหน้าพี่น้องตักเลยยางแหงเลยนี่มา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 ตักเลยพี่น้องาาาอ้ยน่ากินเามาา บุกใก่ายพี่น้องเบุกใก่ายพี่น้องเบุกใบก่ายฮะโอยลงมือเลยเนาะฮะกินเลยพี่น้องแอบบ่อื๊หักวะแสบเลยเนาะโอ้แสบขนาดครับขบสุดเลยมันเนี่ ที่มือบาวันพี่นอ้องแซ่บลยนอนพี่นอ้องมันเนี่ยมันกับข้าวเหนียวต้มมี่ใส่หากใส่ซีน้ำ คือของสาหายซ้าวหน้ากัน่าเนื้อยพี่หนังมาเยอะมาเด้อม,มาน้ำกันเนี่ย รนา <c oughs> บรนาแห้งแสบกูเลยหนักสุดยอดสีมือมาบ้านสุยดสย,ดยดอดแสบต้องซักหลายๆ ครับไหลี่นองเกือบน้ำตาไหล À, Rồi phải, phải, phải cái con lên chan lên nó. nọ. Bèn บวงมันหน่อยนะบัดนั้นยกถ้วยเลยพี่นางนี่มายกถ้วยเร้่อยไปนียข้ากันพี่น้องโอ้ยคือบัดนั้นเวด้ใจเว้ยยกถ้วยเรืบ้านเลย รวเห็นยกหยกคือกันนี่ยแล้วบาดเลยเนี่ยเข้าวใสลงไปเลยเนาะหยกเลยอันนี้เขาเข้าวใสกันพี่น้องมาไว้แล้ว คำบางงนอยู่เลยพี่น้องกินมันลงไป มาคุ้กใหญ่เลยแสบแห้งเลยหยอกเลยบวงมันหน่อยไม่หนางมาท่าน แสบหลายพี่น้องแสบหลายใครกินเปลือกนี่ยังกะโทษขอไผ <c oughs> ่เลยพี่น้องเพราะว่ามันแซ่บหลาย <c oughs> Đó, bất nhập nhập bị nhọc từng kinh thế nhọc có máu No. Oh. Uh.

เอ้หน้าอกอิ่มครังพี่น้อกมาเนี่ยอิ่มแห้งอิ่มหลายมันนี่ย